ตอนที่ 411 หอกสุดท้ายสู่หัวใจจักรพรรดิเสียงฟ้าผ่าแล่นก้องท้องนภาราวกับจักรวาลเองก็สั่นสะท้านไปกับการประมือระหว่างมนุษย์เพียงหนึ่งกับมอนสเตอร์จักรพรรดิมังกรเงาเพลิงสะบัดร่างมหึมาปีกสีดำแดงกวัดแกว่งจนเงาเพลิงสาดซัดไปทั่วผืนดินถูกเผาเป็นทะเลเพลิงมหาภูเขาถูกกัดกร่อนจนถล่มลงมาเป็นผงเถ้า เรนก้าวพุ่งขึ้นจากเงาเปลวหมอกครามที่ห่อหุ้มดาบในมือสั่นสะท้านเข้ากับแรงใจของเขาดวงตาคมวาวแน่วแน่จุดหมายมีเพียงหนึ่งเดียวหัวใจจักรพรรดิที่เต้นกระแทกอยู่ภายใต้เกล็ดหนาทึบ จบกันตรงนี้เรนคำรามมังกรเงาเพลิงแผดเสียงคำรามโต้ตอบไฟดำแดงแผ่คลุมร่างมหึมาสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดสาดใส่เรนราวจะบดขยี้ให้เป็นเถ้าธุลีร่างยักษ์กางกรงเล็บยักษ์พุ่งฟาดตรงมาพลังเพลิงที่ติดมากับกรงเล็บนั้นเผาอากาศจนแตกออกเป็นเส้นสายเพลิง เรนหมุนกายกลางอากาศใช้แรงหมุนบิดหลบหัวใจเต้นถี่รัวนี่คือจังหวะสุดท้ายไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว เขาใช้เงาของตนเองเป็นบันไดกระโจนขึ้นสูงก่อนจะพุ่งตรงไปยังบาดแผลที่สร้างไว้เมื่อครู่ซึ่งเผยให้เห็นหัวใจเรืองเพลิงสีดำแดงที่เต้นอยู่ในร่างมังกร แทงทะลุซะดาบฟาดลงสุดแรงพร้อมกับแรงระเบิดของหมอกครามและเงาเพลิงที่เขาดูดซับมาเสียงแกรกดังก้องทั่วฟ้าเกล็ดแตกละเอียดเป็นเศษชิ้นดาบทะลุเข้าสู่หัวใจอย่างแม่นยำเลือดเพลิงสีดำแดงพุ่งออกมาเป็นสายราวกับแม่น้ำแห่งนรก เสียงคำรามสุดท้ายของจักรพรรดิมังกรเงาเพลิงสั่นสะเทือนสวรรค์และปฐพีก่อนที่ร่างมหึมาจะดิ้นพล่านครั้งสุดท้ายแล้วทรุดฮวบลงพลังเพลิงรอบกายดับวูบเหมือนตะเกียงถูกสาดน้ำ เงียบงันหลังจากร่างยักษ์ของมังกรเงาเพลิงระดับจักรพรรดิทรุดตัวลงและสลายด้วยเปลวเพลิงที่ดับมอดม่านหมอกสีดำปะปนแสงเพลิงแดงก่ำค่อยๆจางหายไปจากท้องนภาเศษเกล็ดโลหะรอยไม่เศษกระดูกสีดำแดงและควันกำมะถันยังคลักคลุ้งอยู่บนพื้นผืนภูเขาไฟที่แตกระแหงเรนเช็ดคราบเลือดที่ติดปลายข้อมือออกอย่างเฉยชาก่อนหันสายตามองรอบทิศเหมือนเพียงเพิ่งอุ่นร่างกายไม่ใช่เพิ่งผ่านศึกแห่งความตายระดับจักรพรรดิ เสียงแจ้งเตือนจากระบบสถานะดังเบาในหัวได้รับคริสตัลระดับจักรพรรดิเขายกมือพลิกคริสตัลสีแดงเพลิงที่ลอยขึ้นตรงหน้าก่อนจะโยนเข้าปากเคี้ยวเหมือนลูกอมชิ้นหนึ่งพลังร้อนวาบไหลเข้าสู่กายาแต่ไม่อาจสร้างแรงสะเทือนอะไรอีกเพราะร่างกายของเรนห่างไกลจากขีดจำกัดเดิมไปไกลเกินจะนับ เขาดึงแหวนมิติเบาๆเปิดช่องว่างรับเศษชิ้นส่วนมังกรเงาเพลิงทั้งเกล็ดกระดูกอวัยวะภายในที่ไม่ละลายหมดรวมถึงผลึกพลังสีโลหะเข้มก่อนจะสะบัดแขนปิดช่องเก็บราวกับเรื่องเล็กน้อย ท้องฟ้ากลางเขตเพลิงภูเขาไฟยังแดงฉาน ลมร้อนกรุยเปลววายุเถ้าถ่านปะทะเกราะหนังที่สวมอยู่จนเกิดเสียงกรอบกรอบแต่เรนไม่เหลียวมองเขาก้าวเท้าลงจากซากเขาไฟช้าทรงอำนาจและไม่เร่งรีบ เส้นทางข้างหน้าคือทะเลหินบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยลาวาแห้ง จนคล้ายพื้นที่ที่ถูกเทพทำลายทิ้ง คราบเถ้าปะทะรองเท้าหนังระดับสูงจนเกิดเสียงกรอบเกลียว เขาเดินเพียง19ก็หายลับไปจากเขตเก่าที่เคยเป็นสนามรบของมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิ ตอนที่ 412 การเดินทางหลังเพลิงมังกรดับ หลังเดินทางมาหลายสัปดาห์แดนแรกที่เขาเหยียบย่างหลังจากนั้นคือทุ่งหินสีเทาดำยืดยาว สันหินสูงเท่าภูเขาน้อยเรียงรายเป็นฟันเลื่อย บางแห่งระเบิดเป็นหลุมลึกบางส่วนมีเถาวัลย์สีเข้มพันไว้รอบหินยักษ์ คล้ายถูกสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาเคยลากผ่าน เรนเดินฝ่าไปอย่างไร้ซุ้มเสียงกระแสพลังออร่าจักรพรรดิที่แผ่วรอบตัวไม่แผ่ออกมากเกินไป แต่ก็เพียงพอให้สิ่งมีชีวิตระดับต่ำกว่าราชาหนีหายแทบสิ้น เงาสัตว์อสูรระดับสูงและผู้บัญชาการที่เคยเร่ร่อนในพื้นที่นี้ต่างเผ่นหลบเข้าถ้ำพยายามไม่ส่งเสียงหนึ่งคำ ตลอดทางเขาเห็นซากกระดูกมอนสเตอร์ยักษ์จำนวนมาก บางตัวใหญ่เท่าหุบเหวบางตัวแห้งผากเหมือนถูกดูดพลังจนเหลือเพียงเปลือก เมื่อเขาหยุดมองบ้างประปรายริมฝีปากกลับปรากฏรอยยิ้มบางเฉียบที่ยากตีความ หลังเดินลึกหลายพันกิโลเมตรเขาเริ่มเข้าสู่พื้นที่ภูเขาหินแหลมคมคล้ายครีบมังกร หุบผาลึกหลายแห่งมีหมอกสีเทาอมม่วงลอยเอื่อย บรรยากาศหนักอึ้งจนสัตว์อสูรทั่วบริเวณแทบไม่ส่งเสียงร้อง ไอพลังระดับจักรพรรดิแผ่ซ่านอยู่ในดิน ในลมในหมอกและภายใต้เงาโขดหินแต่ละซอก เขาหยุดฝีเท้าในหมู่หินครุขระขณะมองออกไปยังโพรงหินยักษ์ที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา ภายในนั้นมีเสียงคำรามต่ำๆกำลังสะท้านพื้นดินแรงสั่นเหมือนชีพจรของอสูรเก่าแก่ที่ยังหายใจอยู่เต็มปอด จักรพรรดิตัวถัดไป เรนพึมพำแผ่วเสียงไม่ดังแต่ดังก้องในสายลมหมอก เพียงชั่วครู่เงาดำมหึมาพุ่งทะลุผนังโพรงหินออกมา หินแตกระเบิดเศษแร่ปลิวว่อนร่างอสรพิษหินยักษ์ที่เกล็ดแข็งเหมือนโล่เหล็กซ้อนหลายชั้น แผ่ไอพลังจักรพรรดิสีดำอมเทาดิ่งใส่เขาในพริบตาเดียว เรนไม่ถอยเขาเอี้ยวตัวหลบการโจมตีแล้วดีดตัวขึ้นบนซากหินสูงพอที่จะมองลอดแผ่นเกล็ดเหล็กของอสูรตัวนั้นเสียงเบาๆก่อนร่างจะพุ่งปะทะด้วยความเร็วเหนือชั้น คลื่นพลังจักรพรรดิแตกกระจายขณะคมมีดในมือเขาเฉือนผ่านเกล็ดชั้นนอกปะทะเนื้อในจนเกิดเสียงแตกเปาะ ศึกนี้กินเวลาไม่ถึง 1,000 ลมหายใจ มอนสเตอร์จักรพรรดิร่างมหึมาล้มคว่ำซบหุบผา ดวงตาขนาดใหญ่สว่างวาบก่อนดับลง จุดพลังสะสมบนร่างแตกกระจายเป็นเกล็ดผลึกสีเหล็กนับร้อยชิ้น เรนชำเลืองมองผลึกคริสตัลนั้นตามหน้าที่ ก่อนจะก้มเก็บพลันโยนเข้าปากกลืนลงอย่างง่ายดาย เสี้ยวพลังไหลผ่านเส้นเลือดแต่ไม่ทำให้เขาหยุดฝีเท้า ยังไม่ถึงครึ่งทาง เขากล่าวเสียงต่ำเดินต่อไปโดยไม่พัก หลายเดือนผ่านไปภูมิประเทศเบื้องหน้าเปลี่ยนสู่ป่าหินสีเขียวคล้ำ มีคริสตัลพลังงอกอยู่บนโขดหินบางต้นเหมือนต้นไม้บางก้อนเหมือนผลบิดตัวพื้นยุบหลายแห่งมีคราบพลังงานระดับจักรพรรดิสะสมจนกลายเป็นทะเลโคลนสีเขียวหม่นพื้นเต็มไปด้วยพิษอ่อนและแรงอัดพลังแปลกประหลาด รอบบริเวณนี้เคยถูกสิ่งมีชีวิตระดับจักรพรรดิยึดครองมาก่อน กลิ่นศพความโหดร้ายและเศษซากการปะทะหลายครั้งยังไม่จางหาย เขาสัมผัสได้ถึงพลัง 2-3 กระแสราวกับพวกมันยังวนเวียนอยู่ใต้วงโคจรของพื้นที่ กระทั่งท้ายเดือนที่สองเขาพบผู้ปกครองแห่งแดนหินคริสตัลตนหนึ่ง ร่างคล้ายยักษ์หินผสมน้ำแข็งใบหน้าคลุมด้วยหนามผลึก พลังระดับจักรพรรดิแทรกอยู่ในเสียงก้าวแต่ละก้าวของมัน การต่อสู้ตรงหน้าเต็มไปด้วยเสียงแตกของผลึกแหลมและแรงกระแทกที่ทำให้เทือกเขาเล็กๆสั่นสะเทือน และเมื่อศึกจบลงร่างยักษ์พังทลายกลายเป็นเศษหินผสมผลึก ข้อมือเรนมีคราบเลือดสีฟ้าอ่อนเพียงประปราย ก่อนเขาจะยกมือสะบัดเศษเลือดนั้นหายไปในอากาศ คริสตัลพลังระดับจักรพรรดิจากร่างนั้นเขาเก็บมันมากินทันทีส่วนอาวุธที่มัน drop กระบี่ผลึกน้ำแข็งขนาดใหญ่ ถูกเก็บลงแหวนมิติอย่างง่ายดาย เช่นเดียวกับเสื้อเกราะหินขนาดใหญ่ โล่แข็งเรืองแสงและหอกแกนผลึกทะลวงโลหะที่กระจัดกระจายอยู่ เรนเดินลึกขึ้นสู่เขตแดนใหม่ต่อเนื่อง ไม่หยุดพลังของเขายิ่งนิ่งยิ่งคมขึ้นเหมือนเหล็กกล้าถูกขัดจนเงาลื่น ความเงียบในดวงตายิ่งน่ากลัวกว่าเสียงคำรามของสัตว์จักรพรรดิใดๆที่ได้พบ ตลอดหลายร้อยวันถัดมาเขาเจอมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิอีกหลายตน บางตนเป็นเจ้าแห่งทะเลทรายผงหิน บางคนเป็นราชันแห่งเกาะกลางทะเลสาบ บางตนอยู่ในป่าหุบเหวที่มีหมอกสีม่วง บางตนห้อมล้อมด้วยชนชั้นราชาและผู้บัญชาการนับไม่ถ้วน ทุกครั้งที่ปะทะเขาไม่ลังเลไม่ถอยและไม่เสียเวลาพูดเขาฆ่าพวกมันทีละตัวเก็บไอเทมที่ drop มาเหมือนเก็บดินในสวนกำจัดบริวารระดับราชาผู้บัญชาการหรือระดับสูงที่ออกมาแทรกแซงเหมือนกวาดเศษหญ้า ทุกศึกถูกกลืนเหลือเพียงเงาเลือดบางๆบนปลายอาวุธ อาวุธโล่หอกชุดเกราะหลายร้อยชิ้นถูกเก็บเข้าแหวนมิติทีละชิ้น บางชิ้นแตกคามือบางชิ้นสมบูรณ์ราวสร้างมาจากเทพช่างโลหะ แต่เรนไม่แยกแยะเขาเก็บหมด เรนผ่านเส้นทางกว้างใหญ่ที่ไม่มีชื่อ เสียงสัตว์อสูรที่เคยคึกคักหายไปเหมือนถูกลบจากผืนแผ่นดินทุกก้าวที่เขาเดินพาเอากลิ่นเลือดระดับจักรพรรดิคลอไปด้วยราวเงาติดหลัง เงียบงันแต่กดข่มจนอากาศสั่นสะเทือน และนั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยังอีกยาวไกล ตอนที่ 413 รอยเท้าในแดนที่ไร้ผู้หวนกลับ1 ปีแรกผ่านไปโดยไร้สิ้นร่องรอยของการหยุดพักสังเวียนที่เรนเดินผ่านกลายเป็นสุสานไร้ชื่อซึ่งฝังศพของจักรพรรดิหลายตัวลงไปในเงามืดของกาลเวลาแต่ดินแดนวิวัฒนาการไม่เคยหยุดส่งผู้ปกครองรายใหม่เข้ามาทดสอบผู้บุกรุกเส้นทางลึก เขตรอยแยกแห่งกระดูกหิน หลังจากทิ้งซากมอนสเตอร์จักรพรรดิตัวก่อนด้านหลัง เรนเดินเข้าสู่พื้นที่ที่พื้นดินเต็มไปด้วยรอยแยกยาวหลายร้อยเมตร กระดูกที่โผล่ขึ้นมาจากรอยแยกบางซี่ใหญ่เท่าต้นไม้ผลึก บางซี่คดงอเหมือนงาช้างปะปนหินสีดำคม พื้นดินมีรอยสะเก็ดเลือดเก่าฝังลึกเป็นลายเครือข่ายซึ่งมองเห็นได้แม้ผ่านการนับร้อยปี อากาศตรงนั้นหนักเหมือนถูกถมด้วยเถ้ากระดูก สิ่งมีชีวิตระดับสูงหลายตัวฝังซ่อนในเงาผาหิน มองเขาอย่างหวาดกลัวแต่ไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้กระทั่งหายใจเสียงดัง เสียงฟ้าผ่าที่ไม่มีเมฆเกิดขึ้นกลางท้องนภา ไอพลังระดับจักรพรรดิพุ่งทะลุผืนดินขึ้นมาจนหินหลายแท่งระเบิดสะบั้น เศษซากปลิวว่อนรอบตัวเรนแต่เขาไม่ถอยแม้ก้าวเดียว จักรพรรดิอีกตัวโผล่ขึ้นจากรอยแยกลึกร่างมันคล้ายมังกรกระดูกหินผสมงูโลหะ เกล็ดสีเทาดำทับด้วยเส้นแร่เงินปนแดง เสียงคำรามของมันไม่ใช่เสียงแต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้พื้นหุบผาแตกเป็นรอยแยกใหม่ เรนปล่อยให้มันฟาดหางใส่พื้นเบื้องหน้า สะเก็ดหินระเบิดเป็นฝุ่นเขาเพียงเอนกายเบี่ยงหัวเล็กน้อยแล้วผลักก้าวไปทางด้านข้างอย่างไร้เสียง เพียงชั่วอึดใจคมมีดที่อยู่ในมือเขาเฉือนผ่านเกล็ดคอของมัน รอยแผลเป็นทางสีดำแดงเด่นชัดเหมือนรอยดาบฟ้าฟาด ก่อนที่ฝ่ามือซ้ายเขาจะอัดพลังซ้ำลงตามแนวกระดูกคอจนกระโหลกเสียงแตกเปาะ ร่างยักษ์ล้มคลืนแต่เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงร้องไม่มีเสียงกระแทกพื้น เพราะเรนใช้แรงตามจังหวะและทิศทางให้ล้มลงอย่างไร้เสียงสะเทือน คริสตัลสีเทาแดงหลุดออกจากซอกกระดูก เรนเก็บมันมากินทันทีอีกหลายเม็ดที่ได้จากการฆ่าลูกสมุนถูกกวาดเข้าแหวนมิติพร้อมเศษอาวุธกระดูกที่แหลมคมเหมือนหอก อาวุธของมัน ค้อนกระดูกหินที่แฝงคริสตัลสีเงินและโล่ครึ่งวงกลม ถูกดูดเข้าแหวนตามไปทันที ไม่มีการพิจารณาหรือเลือก การเดินทางต่อเนื่องสู่เดือนที่ 14 เป้าหมายยังลึกเข้าไปในเขตที่ไม่มีใครตั้งชื่อ เสียงลมพัดตามแผ่นหินสีดำอมเหลืองกระทบกันดังคล้ายเสียงเกราะชนกันเป็นระยะ เนินผาสูงตัดกับท้องฟ้าสีเทาหม่นที่ไร้เมฆและไร้แสงแดด มอนสเตอร์ระดับราชาและผู้บัญชาการในเส้นทางนี้แฝงตัวในซอกหินเหมือนฝุ่นไร้ค่า พวกมันเพียงมองร่างของเรนผ่านม่านหิน รู้เพียงว่าหากคิดจะท้าทายแม้เพียงลมหายใจเดียว จะไม่มีโอกาสตื่นขึ้นอีก เสียงเหล็กกระทบกันดังขึ้นในทิศเหนือ ลมหมุนวนใกล้พื้นจนกลายเป็นเถ้าสะเก็ด เรนหยุดเดินเงยตามองเสี้ยววินาทีก่อนร่างสีทองปนดำขนาดมหึมาจะก้าวออกจากเงาโขดหิน มอนสเตอร์จักรพรรดิปรากฏในรูปของยักษ์โลหะผสมเนื้อ เกราะธรรมชาติปกคลุมทั้งร่างแขนสองข้างถือหอกโลหะยาวยิ่งกว่าความสูงของตึก10 ชั้น ตาของมันเรืองแสงส้มดั่งไฟถ่านหินหลอม มันพุ่งเข้าหาโดยไม่ส่งเสียงหอกในมือพุ่งลงใส่พื้นอย่างแรงก่อคลื่นกระแทกจนพื้นแยกออกเป็นรูปร่างดาวหลายเหลี่ยม เรนก้าวหนึ่งครั้งหายไปจากสายตาของมันปรากฏขึ้นด้านหลังขณะมันยังไม่ทันหันกลับ เขาใช้มีดที่สะท้อนระลอกพลังแทงผ่านช่องรอยเกราะใต้ต้นคอ การแทงครั้งเดียวทำให้ครึ่งร่างบนของมันชะงัก กล้ามเนื้อโลหะแข็งหยุดไหววูบ ก่อนมันจะฟื้นสมดุลพลังจากฝ่ามือเรนกระแทกซ้ำกลางกระดูกสันหลัง เสียงโลหะแตกดังลั่นหอกหล่นกระแทกพื้นจนผาหินแตก คริสตัลระดับจักรพรรดิสีส้มปนดำลอยขึ้น เขากวาดด้วยสายตามีเพียงแวบเดียวก่อนจะเก็บไอเทมทั้งหมดเข้าสู่แหวนพร้อมอาวุธขนาดยักษ์นั้น พร้อมเส้นสายโลหะยังถูกรวบเก็บตามไปเช่นเดียวกัน เดือนที่ 15 ในการเดินทาง สายลมเริ่มมืดขึ้น เท่าละอองสีเทาปะปนหมอกแดงอ่อนโอบล้อมทัศนียภาพจนแทบมองไม่เห็นขอบฟ้า ต้นไม้บิดเบี้ยวเหมือนถูกเผาแต่ยังไม่ตาย บางกิ่งมีแร่ประหลาดงอกแทรกผ่านเปลือก เสียงฝีเท้าของเขาเป็นเพียงสิ่งเดียวที่กล้าดังก้องในพื้นที่นั้น แม้แต่มอนสเตอร์ผู้บัญชาการระดับสูงยังหลบซ่อนอยู่ใต้ดินลึก ไม่เสนอหน้ามองแม้เงา และในความเงียบนี้เองไอพลังขนาดใหญ่จนพื้นสั่นก็ปรากฏขึ้นใกล้หุบผาสูงที่ปกคลุมด้วยหมอกโลหิต มอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิก้าวออกมาช้าๆร่างคล้ายอสูรปีศาจปีกค้างคาวผสมเสือดำ เส้นเกศาบนหัวเป็นหนามและกรงเล็บสีเทาหนักเหมือนอาวุธที่ช่างตีเหล็กทำเอง มันไม่ประมาทพลังจิตสังหารของมันพุ่งเปล่งออกทุกทิศทันทีตั้งแต่เห็นเขา แต่การปะทะครั้งนี้กินเวลาไม่ถึง500ลมหายใจ เรนหลบการกระแทกเสียบแทงตัดและระเบิดเส้นชีวิตของมันทีละจุดเหมือนกำจัดศัตรูด้อยกว่า คริสตัลระดับจักรพรรดิหลุดออกมา เขากินมันทันทีอาวุธคล้ายดาบปีกกับชุดเกราะกระดูกปีกที่มันใช้ ถูกถอดออกจากร่างไร้ชีวิตและโยนเข้าแหวนโดยไม่เสียเวลา เส้นทางที่เรนเดินจึงกลายเป็นดินแดนโลกีที่มีเพียงกลิ่นพลังระดับจักรพรรดิที่ตายแล้วลอยตามหลังเหมือนเงา เขาไม่หยุดไม่ย้อนมองไม่แม้แต่พูดกับตัวเองความคิดเดียวในหัวคือ ไปต่อ และทุกก้าวคือการเดินผ่านเขตปกครองของมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิที่ยังไม่รู้ว่าชะตาของมันจะเป็นเช่นใด ตอนที่ 414 อาณาจักรแห่งฝูงมหันตภัย ผ่านพ้นการ1 ปีเต็มในดินแดนวิวัฒนาการ ลมหายใจของเรนยังไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อย แต่เส้นทางข้างหน้ากลับเปลี่ยนสภาพอย่างชัดเจน เงื่อนไขของพื้นที่เริ่มเข้มข้นขึ้นชนิดที่สิ่งมีชีวิตระดับราชายังแทบยืนอยู่ไม่ได้ ณ ทะเลสาบหมอกโลหิต พื้นที่ถัดจากหุบเวิ้งเงาโลหะคือทะเลสาบสีแดงหม่นที่หมอกหนาทึบลอยคลอเหนือผิวน้ำตลอดเวลา คลื่นไม่มีเสียงไม่มีแต่อุณหภูมิกลับเย็นเยียบจนกระทั่งหินที่ตกลงไปแตกร่วงกลายเป็นผงในไม่กี่อึดใจ เรนเดินข้ามทะเลสาบโดยไม่ใช้สะพาน เขาเดินบนผิวน้ำอย่างเรียบนิ่ง พลังของเขาควบแน่นใต้ฝ่าเท้าจนผืนน้ำแข็งเป็นระนาบรองรับในทุกย่างก้าว ใต้ผิวน้ำมีดวงตาหลายสิบคู่จ้องมอง แต่ไม่มีตัวใดโผล่ขึ้นหรือส่งเสียง แม้จะเป็นมอนสเตอร์ระดับผู้บัญชาการหรือราชา พวกมันก็สัมผัสได้ว่าความตายจะมาเร็วกว่าลมหายใจแรกที่คิดจะขยับ เมื่อเดินไปได้ครึ่งทางคลื่นพลังหนึ่งพุ่งขึ้นมาจากก้นทะเลสาบดุจภูเขาประทุ กลุ่มหมอกแตกออกอย่างรุนแรงเผยให้เห็นร่างมหึมาของจักรพรรดิตัวใหม่ อสุรกายอสรพิษยักษ์ผิวสีดำม่วง มีเกล็ดเหมือนแผ่นหินผสมเขี้ยวแร่ ครีบสันหลังมีหนามสีเลือดพาดยาวหลายกิโล มันอ้าปากปล่อยเสียงกึ่งคำรามกึ่งสะเทือนพลัง น้ำรอบๆเดือดพล่านจนละอองหมอกกระจายไปทั่วอาณาบริเวณ เรนไม่ถอยเขาก้าวเท้ากลางผิวน้ำตวัดอาวุธที่ถืออยู่ ซึ่งขณะนี้คือดาบอันคมกริบ ฟันทีเดียวทะแยงผ่านเกล็ดคอของมันก่อนที่มันจะปิดปากลงด้วยซ้ำ เลือดสีดำแดงชัดทะลักขึ้นจากแผลกว้างราวภูผาฉีก อสรพิษยักษ์สะบัดหางสองรอบแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ ก่อนร่างมันจะขาดครึ่งด้วยแรงกดที่เรนฟาดซ้ำเพียงครั้งเดียว คริสตัลระดับจักรพรรดิลอยขึ้นเหนือซาก เลือดหมอกถูกดูดกลืนลงสู่ผืนน้ำก่อนจะถูกปกคลุมด้วยความเงียบอีกครั้ง เรนเก็บผลึกคริสตัลพร้อมชิ้นส่วนแร่ที่หลุดออกจากหนามสันหลัง ขวานกระดูกที่ฝังในตัวมันยังกลายเป็นอาวุธชิ้นใหม่ในแหวนมิติของเขา ณ เขตป่าสะเกตเท่าปิดตะวัน หลังข้ามทะเลสาบหมอกโลหิตเส้นทางเบื้องหน้ากลายเป็นป่ามืดทมิฬที่แม้แต่แสงฟ้าก็เล็ดรอดผ่านไม่ได้ เถ้าแร่สีดำปลิวลอยเป็นหมอกตลอดเวลา เกาะตามพื้นทางและใบไม้เหมือนฝุ่นวันสิ้นโลก เสียงฝีเท้าของเรนแทบไม่ได้แตะพื้นอย่างแท้จริง พลังของเขาแทรกผ่านกิ่งหินและเถาหินแห้งที่พันกันทั่ว เรียบลื่นเหมือนเดินผ่านทางโล่งในวันว่าง แต่ที่น่าขนลุกยิ่งกว่าคือจำนวนเงานับไม่ถ้วนที่จ้องมองเขาจากทุกทิศ พวกมันคือมอนสเตอร์ระดับสูงระดับผู้บัญชาการและระดับราชาจำนวนมหาศาลบางตัวเกาะบนเพดานหินสูงบางตัวว่ายอยู่ใต้ดินลึกบางตัวซ่อนในโพรงมืดที่เต็มไปด้วยรังคริสตัล แต่ไม่มีตัวใดกล้าโจมตี พวกมันเพียงขยับสายตาติดตามทุกก้าวเดินราวกับมองราชันแห่งความตายผ่านมา ณ เมืองศพกลางหมอก หลังผ่านป่าสะเก็ดเท่าเรนมาถึงพื้นที่โล่งกว้างที่เต็มไปด้วยซากอาคารหินสีเทา หน้าผาที่ผุกร่อนและหอคอยหักที่เต็มไปด้วยคราบควันและรอยระเบิดเก่าก่อน พื้นดินแตกร้าวจนเกิดหลุมลึกหลายสิบเมตร ในหลุมเหล่านั้นมีเศษกระดูกขนาดต่างๆปะปนกับผลึกแตกหักปรากฏให้เห็นนับพันกอง สายลมกรรโชกพาเอากลิ่นโลหะฉุนราวเลือดที่เพิ่งหกใหม่ ที่ใจกลางซากเมืองเสียงคำรามต่ำแข็งออกมาจากใต้เงาตึกพัง แรงกดดันระดับจักรพรรดิปรากฏร่างจากหมอกใต้ซากหอคอยคราวนี้มันมีรูปกึ่งสัตว์กึ่งปีศาจ กรงเล็บหุ้มโลหะเงาหางยาวมีปุ่มหนามและกระบังหน้ากระดูกปกคลุมใบหน้า มันไม่โจมตีทันทีแต่ส่งเสียงคำรามต่ำดังก้องจนฝุ่นสะเทือน มอนสเตอร์ระดับรองทั้งหมดในพื้นที่ต่างคุกเข่าหรือกดหน้าลงกับพื้น เรนก้าวเดียวเข้าประชิดก่อนเสียงคำรามจะจบ เขากระแทกสันดาบเข้าที่หน้าอกมันจนกระดูกหน้าอกยุบ ร่างจักรพรรดิพุ่งกระเด็นชนหอคอยพังครืนกลายเป็นซากชิ้นใหญ่ มันตะโกนใส่เขาอีกครั้งพร้อมปล่อยพลังเร้นสีหมอกมืดออกมาจากภายใน แต่เรนหายวับแล้วปรากฏบนหัวของมัน ดาบยักษ์ฟาดลงตามแนวสันกระดูกสันหลังพร้อมแรงอัดของพลังที่ทำให้พื้นดินยุบลึกลงไปเพิ่มอีกหลายเมตร จบในกระบวนท่าที่สองพร้อมสังหารบริวารของจักรพรรดิที่อยู่โดยรอบ ผลึกคริสตัลสีเทาดำขนาดเท่ากำมือปรากฏ เรนหยิบชิ้นใหญ่สุดเข้าปากโดยไม่แม้มอง ที่เหลือที่หล่นระหว่างกระดูกซี่โครงและใต้ซากตึกถูกดูดเข้าแหวนมิติโดยไม่พลาดแม้เม็ดเดียว ร่างของจักรพรรดิตัวนั้นยังมีกรงเล็บโลหะกับโล่กลางหลังที่ดัดแปลงได้ เขาดึงมันออกพร้อมหอกหักจากข้างลำตัวเหล่านี้ทั้งหมดถูกรวบเก็บเช่นเดียวกัน หลังซากเมืองเรนเดินเข้าสู่ทุ่งเนินหินที่เต็มไปด้วยซากแตกของเหมืองเก่า ที่นี่เต็มไปด้วยร่องน้ำแร่ที่ไหลเป็นเส้นเลือดใต้พื้นดิน ระหว่างยามค่ำของแสงดาวอันหม่นหมอง สัตว์ระดับผู้บัญชาการนับร้อยและระดับราชานับพันทยอยโผล่ขึ้นมาจากโพรงสะเก็ดดิน บางตัวคลานสี่ขาบางตัวเดินสองขาบางตัวมีเกราะแร่ปกคลุมร่าง พวกมันไม่ได้เข้าโจมตีแค่เดินเรียงรายเป็นแนวยาวสองฟากเส้นทางที่เขากำลังเดินผ่าน เหมือนทหารยืนรอราชันผ่านสู่สงคราม บางตัวยกหัวต่ำบางตัวยันเท้าลงจมดินบางตัวกลอกตาไปยังขอบฟ้าไกลราวกับรู้ชะตาของตน แต่ไม่มีตัวใดกล้าส่งเสียง เรนกวาดสายตาเพียงแวบเดียวแล้วเดินผ่านไปอย่างไม่หยุด เขาไม่ได้พูดไม่ได้มองซ้ำแต่ฝูงทั้งหมดเหมือนถูกผนึกด้วยแรงกดดันของเขา ไม่อาจขยับแม้กับพริบตา คืนวันนั้นจบลงโดยไร้เสียงต่อสู้ แต่ความเงียบกลับหนาหนักกว่าสมรภูมิใด เป็นเวลา1 ปีครึ่งมอนสเตอร์ระดับจักรพรรดิที่เรนกำจัดไปแล้วมีนับสิบตน พื้นที่ที่เขาเดินผ่านกลายเป็นดินแดนไร้เจ้าปกครอง ลูกฝูงหลายพันตัวถูกปล่อยค้างไว้โดยไม่มีผู้สั่ง คะแนนพลังจากคริสตัลระดับจักรพรรดิที่กินไปสะสมใกล้เต็มอีกขั้นแล้ว เบื้องหน้า ขอบฟ้าที่ปกคลุมด้วยหมอกเขียวคล้ำปะปนเงาหิน และฟ้าฉีกสีม่วงเข้มกำลังบ่งชี้ว่าดินแดนของจักรพรรดิอีกตนกำลังรอคอยอยู่ การเดินทางยังไม่จบเพื่อจะแข็งแกร่งขึ้น และความตายอีกมากมายยังต้องสังเวยดาบในมือเขา ตอนที่ 415 จักรพรรดิแห่งรัฐทัพพันกร เส้นทางหลังผ่านดินแดนซากเมืองเท่าสะเก็ด พื้นดินเริ่มเปลี่ยนเป็นชั้นหินและทรายสีเขียวเข้มปนดำ มีลายเส้นแตกยาวเหมือนเส้นเลือดของสัตว์ยักษ์ที่ฝังหวังโจมตีจากใต้โลก พื้นที่นี้ไม่มีกลิ่นเลือดไม่มีซากศพแต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่หนาแน่นจนแม้แต่มอนสเตอร์ระดับราชายังต้องหลบลึกลงใต้ดิน เงาหมอกหนาทึบลอยเคลือบเหนือผืนดิน แสงฟ้าบนท้องนภาถูกบดบังจนกลายเป็นขอบม่วงคล้ำคล้ายอาทิตย์กำลังจะดับนิรันดร์ เสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตเล็กน้อยแทบไม่มีให้ได้ยิน แต่เรนรับรู้ได้ ทุกก้าวที่เขาเดินมี สายตา นับร้อยคอยมอง เมื่อเขาก้าวผ่านแนวผาหินสูงเงาสีดำกวาดวูบใต้พื้นราวกับมีคลื่นแมลงพุ่งผ่านใต้เปลือกแผ่นหิน เสียง กึกกึกกึก คล้ายเกราะแข็งเสียดสีกันดังขึ้นแบบเบามาก แต่ไม่มีตัวใดเผยตัวออกมา ไม่ถึงครึ่งวันในการเดินแรงสั่นสะเทือนเริ่มไหลผ่านพื้นอย่างต่อเนื่อง ดินทรายสีเขียวเข้มสั่นเป็นจังหวะเหมือนหัวใจของอสูรยักษ์เต้นอยู่ใต้โลก เรนหยุดก้าวหนึ่งครั้งเงี่ยหูรับฟังโดยไม่เปล่งคำใดแล้วเดินต่อราวกับสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่ภัยแต่เป็นทางผ่าน ภายในผืนป่าหินเตี้ยเสียงแหลมคล้ายโลหะขูดเหล็กดัง ครืด จากด้านข้างเงามืดสองสายพุ่งตัดกันใต้โคนหิน แต่เมื่อเขาหันมองกลับมีเพียงรอยร้าวใหม่ยาวหลายเมตรที่ไม่กว้างพอให้ศัตรูหลบหนี บรรยากาศทั้งผืนกดยวบราวกับพยายามทดสอบว่าผู้มาเยือนคนนี้เป็นเพียงสัตว์ชั้นต่ำหรือเป็นนักล่าอันดับสูงสุด ผลคือ ไร้ เสียงคำรามไม่มีศัตรูตัวใดบุกก่อน2 วันต่อมาภูมิประเทศเบื้องหน้ากลายเป็นที่ราบโล่งยาวสุดสายตา พื้นสีมัวหมองอมน้ำตาลเทาประดับด้วยหินทรงแหลมคล้ายกระดูกแหลมเรียงกันเป็นแนวกำแพง แค่ก้าวเข้าใกล้เสียง ตึง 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 ดังใต้พื้นราวกับหัวใจของสัตว์หลายพันตัวเต้นพร้อมกัน สายลมแห้งแล้งตีใบหน้าพาเอาฝุ่นและคริสตัลผงสีแดงเจือจางกระจายเป็นม่านหมอก รอยแตกใต้พื้นเผยให้เห็นรูปร่างนับไม่ถ้วนของพวกฝูงที่ยังไม่เปิดเผยตนจริงแต่พลังของพวกมันสูงพอจะบดมอนสเตอร์ระดับสูงธรรมดาให้เละได้ในชั่วหายใจเดียว แต่ทั้งหมดนั้นยังนิ่งสนิท เรนก้าวเดินเหมือนไม่รู้สึกถึงสายตาที่มองมา หากแต่ในความเป็นจริงเขาสัมผัสจำนวนของฝูงรอคอยอยู่ใต้ดินได้อย่างครบถ้วน พัน ไม่ใช่ หลายพัน เกินกว่านั้น รวมกันทั้งหมดมากกว่า 4-5 พันตัว และพลังของแต่ละตัวไม่น้อยกว่า ระดับสูง หลายร้อยตัวเริ่มที่ระดับผู้บัญชาการ บางแห่งแรงกดดันแฝงระดับราชาถึงหลายสิบกระแส และนี่เพียงบริวารไม่ใช่เจ้าของดินแดน ในช่วงตะวันเทียมกลางท้องฟ้าหม่นกำลังคล้อยต่ำ เงาหนึ่งปรากฏขึ้นเหนือผนังหินขนาดมหึมาอยู่ด้านหน้า ความกดดันพุ่งสูงขึ้นทันทีจนพื้นหินบางส่วนแตกเป็นลายคลื่น ร่างของมันสูงเกือบ 12 เมตรรูปร่างโดยรวมคล้ายตั๊กแตนตำข้าวและมนุษย์ผสานเข้าด้วยกันอย่างน่าสยดสยอง ลำตัวบนผอมยาวบิดแน่นด้วยกล้ามเนื้อสีดำปนเขียว ศีรษะมีดวงตาเรียวยาวสีเหลืองหม่นสองข้าง ขาคู่ล่างแกร่งเหมือนหินแร่ทรงพลัง ที่สำคัญ แขนทั้งสองข้างคือ ดาบ แท้ๆที่งอกเป็นส่วนร่างไม่ใช่อาวุธแยกชิ้น ใบดาบตามแขนมันยาวมากกว่าตัวเรนหลายเท่า มีความโค้งแบบดาบทรงคาตานะแต่หนากว่าและเปล่งกลิ่นโลหะผสมน้ำแข็งเย็นเยือก เงาแสงกระทบคมดาบจนเหมือนแสงเสี้ยวจันทร์ฝังอยู่ที่ขอบคม เสียงเดียวที่เกิดเมื่อมันก้าวลงจากผนังหินคือ ฉึก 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 จากใบดาบที่เสียดสีกับหินใต้เท้า พลังระดับจักรพรรดิแท้จริงสาดกระจายออกมารอบกายมันทันทีโดยไม่ต้องปล่อยคำราม ดินรอบด้านร้าวยุบเป็นหลุมหักเล็กๆนับพันจุด เหล่าฝูงใต้ดินที่แฝงตัวอยู่ส่งแรงสั่นไหวขึ้นมาจากเบื้องล่าง พวกมันตอบสนองต่อการปรากฏตัวของเจ้านาย เรนหยุดยืนกลางลานหินโล่งมองร่างนั้นโดยไม่แสดงแววตาใดตอบกลับ ทั้งสองไม่ได้เปล่งเสียงแต่สายลมและแรงกดดันระหว่างกันกลับบ่งบอกชัดว่าสงครามจะไม่ใช่การโจมตีของตัวเดียว แต่มาพร้อมมหาฝูงที่พร้อมทลายแผ่นดิน จักรพรรดิตั๊กแตนแขนดาบไม่เร่งรีบ มันยืนเฉียงเล็กน้อยลำตัวเอนคล้ายง้างท่าโจมตีแต่ดวงตากลับนิ่งจนเย็นยะเยือก สายตาของมันประเมินเขาเหมือนนักล่าที่คุ้นชินการฆ่ามานับศตวรรษ เรนไม่แม้แต่จะขยับนิ้ว เพียงกระแสพลังเบาบางจากขอบฝ่าเท้าของเขาถูกปล่อยลงพื้น ลมรอบตัวเงียบวาบ และพลังของจักรพรรดิตั๊กแตนพลันสั่นเพียงเสี้ยววินาที มันรับรู้ว่าอีกฝ่ายไม่ใช่สิ่งที่เคยเจอ แรงสั่นสะเทือนใต้พื้นหยุดกึกเหมือนฝูงทั้งพันพร้อมใจกันชะงัก บรรยากาศตรงนั้นค้างแข็งเหมือนเวลาถูกตรึง ทันทีที่ความเงียบแตะระดับสูงสุด ใบดาบแขนซ้ายของมันดีดออกพร้อมเสียงกรีดฟ้า วืด พลังลมตัดพุ่งผ่านพื้นหินจนกลายเป็นร่องลึกยาวหลายร้อยเมตร คลื่นกระแทกอัดพายุฝุ่นผงกระจายรอบวง ฝูงมอนสเตอร์ใต้ดินหลายจุดโผล่ขึ้นมาทันทีเงาตัวระดับราชาหลายสิบพุ่งตีนำออกจากแผ่นดิน กองระดับผู้บัญชาการและระดับอัศวินกระจายรอบเป็นวงชั้นแบบกองทัพล้อมสมรภูมิ เรนยังขยับเพียงหนึ่งก้าว ก้าวเดียวที่เหยียบลงทำให้คมลมตัดของอีกฝ่ายหยุดกลางอากาศเหมือนถูกแช่แข็ง ดาบในมือเขายังไม่ฟาดยังคงแนบชิดลำตัวแต่สายตาเพียงชำเลืองหนึ่งครั้งก็ทำให้แรงสั่นสะเทือนใต้ดินเริ่มไหลถอยกลับเหมือนฝูงสัตว์ตื่นควันไฟ นี่ยังไม่ใช่การปะทะเต็มรูปแบบ นี่คือฉากเปิดม่านของสงคราม และเลือดของจักรพรรดิตั๊กแตนแขนดาบกำลังรอเวลาไหลลงบนดาบของเขา